ที่ร้านอ่ะก็คือจะให้ปริมาณที่แบบอิ่มคุ้มค่าคุ้มราคา เปิดร้าน สิบโมงครึ่งหมดบ่ายโมงค่ะพี่ ประมาณ สามชั่วโมงครึ่งค่ะ สองพัน ต่อหนึ่งออเดอร์ รสชาติค่ะ เพราะเวลาหนูทำทุกจานหนูจะชิมทุกจาน และทุกจานที่ทำจะทำเหมือนคนในครอบครัวกินค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ชื่อลุงนะคะ เป็นเจ้าของร้านครัวเรวดี หกสิบสาม ค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจในการเปิดร้านนี้นะคะ เริ่มจากตัวเองและครอบครัวเขาเป็นคนกินเก่ง เป็นคนรักในการทำอาหาร ก็เลยตัดสินใจลองมาเปิดร้านอาหารดู ลูกค้าทุกวันนี้โอเคเลยค่ะพี่ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะตอนนี้ค่ะ เพราะตอนนี้เหมือนแบบพอลูกค้าหน้าร้านเราเยอะใช่ไหมคะ ในระบบออนไลน์อ่ะเราก็จะไม่ค่อยได้เปิด เพราะเหมือนแบบว่าพอเราเปิดปุ๊บพี่ไรเดอร์ก็จะมารออาหารเรานาน เอาทางใดทางหนึ่งก่อนละกัน ถ้าเราไม่ทันจริงๆ เพราะหนูผัดคนเดียวค่ะพี่ จุดเด่นของร้านขอเน้นเป็นเรื่องปริมาณละกันค่ะ ปริมาณคุณภาพความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะกินว่าอร่อย บางคนอาจจะกินว่าไม่อร่อย แต่ก็คืออยากให้มาลองค่ะ คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายแน่นอน ความแตกต่างเรื่องหนูรสชาติค่ะ เพราะเวลาหนูทำทุกจานหนูจะชิมทุกจาน และทุกจานที่ทำจะทำเหมือนคนในครอบครัวกินค่ะพี่ ถ้าเป็นเมนูที่ลูกค้าทานบ่อยเลยนะคะ จะเป็นกะเพราหมูกรอบค่ะ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ หมูทอดกระเทียม ถ้าตอนนี้ที่เปิดอยู่ตอนนี้หมูกรอบอะวันหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ โลค่ะพี่ ใช้เป็นหมูอย่างดีเลยค่ะพี่ หมูบดก็คือจะมันน้อยเลยค่ะค่ะพี่ ทั้งทะเล หมูกรอบ หมูชิ้น หมูสับ ไก่ เนื้อค่ะ ใช้ประมาณวันหนึ่งสามสิบ โล ตอนนี้เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท หมูชิ้น หมูสับ ไก่ หมูกรอบ ถ้าเป็นกุ้งอย่างเดียว ปลาหมึกอย่างเดียว เนื้ออย่างเดียวจะเป็น หกสิบ บาท ถ้าเป็นทะเลจะเป็น เจ็ดสิบ รวมมิตรเจ็ดสิบ ค่ะ ถ้าเพิ่มหมูกรอบด้วยบวก สิบ บาททุกเมนูค่ะพี่ เปิดร้าน สิบโมงครึ่งหมดบ่ายโมงค่ะพี่ ประมาณ สองชั่วโมงค่ะพี่ สองพัน ต่อหนึ่งออเดอร์ ที่ร้านอ่ะก็คือจะให้ปริมาณที่แบบอิ่มคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วไรเดอร์มาทานที่ร้านเขาก็จะบอกปากแบบมากินร้านนี้สิอิ่มนะอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็คือจะได้จากไรเดอร์ด้วย แล้วก็จะมีจากแบบลูกค้าในแอปที่แบบเขาเคยสั่งในแอปมาแล้วเขาก็ลองมาทานหน้าร้านดูค่ะพี่ เพราะว่าเขาตามมาจากในแอป ค่ะ ยังไงฝากร้านครัวเรวดี หกสิบสาม ด้วยนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ อยู่ในซอยเรวดีนะคะ เลี้ยวเข้าซอย หกสิบสาม สุดซอยได้เลยค่ะ มีสาขาเดียวนะคะ ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ หยุดทุกวันอังคารที่สองและที่สี่ของสัปดาห์ค่ะ อยากให้ลูกค้ามาลองชิมกันค่ะ